และต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไลฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ เสียงจากผู้ใช้จริง
เหรอ
สวัสดีครับลุงสะและ
มาครับ
ครับผมดีเจหนุ่มสยามชัยนะ
ว่าไง
เมื่อวันก่อนผมเจอกับลูกเขยของลุงอ่ะเขาเอาทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ไปฝากลุงแล้วใช่ไหม
ใช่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 
<laughs> ลูกเขยดีเนาะกินตอนเช้านะลุงนะ
กินตอนเช้ากินเช้ากินกลางคืนละ
เออนั่นแหละ
ก็จะเริ่มกินแล้วก็จะเริ่มกินยังไม่ได้กี่เม็ดนะ
ครับ
เริ่มกิน
น่ากิน
ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
เป็นไงไม่รู้ถ้าว่า
อ่าฮะ
มันดี
ครับ
หรือก็อาจารย์ก็ได้นะ
ครับครับโทษนะตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่นะ
84
84ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็ลองสังเกตดูตัวเองเนาะ
อ่า
มีอะไรก็โทรปรึกษาผมได้นะแบบว่าไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงนะ
อ่า
สวัสดีครับครับผมมีอะไรให้ผมรับใช้ครับวันนี้
แล้วก็ อยากจะได้สักน้อยเหมือนกันแหละว่างั้นนะ
ครับ
ที่วันถึงที่ว่าลูกไปเอาเนี่ยลูกเขยไปเอาเนี่ยแหละ
ลูกเคยมา
มันออกให้
ครับ
ทีนี้แล้วก็ขอ ลูกหลงนี้แหละมันก็ให้นะก็น่าว่าไอ้อย่างดีหนีเนี่ยแหละ
ยังดีมีกว่านี้อีกนะแต่ตัวที่ผมให้ลุงทานเนี่ยคือมันตัวทั่วไปที่แบบว่าทุกโรคทานได้ ทุกโรคทานได้ทีนี้แล้วก็อยากจะให้ทานอ่ะเพราะว่าดีก็ไม่ทานอ่ะดีกว่าเราปล่อย ทิ้งกว้างๆไปเงี้ยคนปกติก็คือกินตัวนี้คนปกติจะกินตัวที่ลุงกินอยู่นี่แหละแสดงว่าลุงได้กินถูกแล้วตัวนี้ก็แสดงว่าลุงดีขึ้นก็ทานตัวนี้ต่อไปก็ได้
แล้วก็นี่แต่ว่าตัวดีตัวใหม่ที่มันดีกันนี่ไหม
ครับมันแรงกว่านี้ฮะคือมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยให้เรากระชุ่มกระชวยได้เร็วขึ้น
สมมติว่าอย่างโตอย่างใหม่จะแบ่งกับครึ่งได้ไหม
มันเปิดแล้วเปิดเลยนะฮะคุณลุงมันเปิดแล้วมันปิดไม่ได้
อ๋ อใช่ใช่ใช่
<laughs>
ใช่ตอนหลวงที่ถามนั้นเรียกว่าแบ่งครึ่งได้
ครับ ครับผม
นะ ถ้าแบ่งไม่ได้ก็ต้องเอาตัวเดิม
ครับตัวเดิมก็ถ้ากินถูกแล้วก็น่าที่จะประหยัดได้ด้วยก็น่าจะดีฮะคุณลุง
หลวงกินคงจะหมดเพราะว่าประหยัดการที่กินเนี่ยเม็ดวันละ2 เม็ดใช่ไหม
เช้าวันละ2 เม็ดครับนั่นแหละถูกแล้ว
กินเม็ดเดียวเช้าเม็ดเย็นเม็ดประหยัดไอ้หลวงประหยัดหลวงประหยัดตอนนี้หลวงไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่กับบ้านไม่ได้เดินไปไหนหรอกมันก็เหนื่อยๆมาเหมือนกันแล้ว
ครับ
อยากเดินไปไหน
ลุงนี่ก็คือโรคหัวใจเนาะใช่ไหม
แต่เจ็บในอกด้วยเจ็บในอกมันกลางคืนมันปวดใช่ไหม มันก็ดีก็เอาเนี่ย
ครับ
ที่หลวงขอไปถามคุณหมอเนี่ยมันดีก็เก่าเยอะแล้ว
ครับ
เพราะว่ากลางคืนมันก็ไม่ค่อยเจ็บ
โอ
หรือจะไม่ที่ไหนเนี่ยที่ต่อไปถามหมออีกทีเนี่ย
้ ครับ
พระสองขาวให้รู้
ครับโอ้ดีดีดีผมก็รอฟังข่าวอยู่ว่าเอ๊ะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างว่าเนี่ยแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็ทานในทุกเพศทุกวัย มันเป็นตัวเสริมภูมิให้กับทุกๆคนผมว่าเสริมดีกว่าไม่เสริมนะลุงนะ
ใช่ใช่ใช่
เสริมดีกว่าเราทานข้าวทานปลาไปธรรมดามันก็ธรรมดาอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเสริมเข้ามาบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เรานี่ไอ้ที่ทุกข์อยู่มันก็คลายทุกข์ลงไปบ้างแหละ
ใช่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 
โอ้ดีใจแล้วรู้ชื่อหรือยังอ่ะที่ลุงทานเนี่ยมันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้ยาอะไร ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมก็ไม่รู้ยาอะไร
เขาเรียกว่า ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์
ลุงไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าลองลุงจะเรียกดูในเรื่องจะเรียกถูกไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยเปอร์อะไร
ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์
ทรานสเปอร์พัตเตอร์
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ลุงจำไม่ค่อยได้แล้ว
มันเป็นภาษาอังกฤษนะโอ้ลุงนี่ก็ตั้ง84แล้วเนาะก็ ก็เก่งแล้วล่ะ ลูกเต้าก็ยิ้มได้ละ ผมจะขออนุญาตเอาเสียงคุณลุงนี่ออกให้ชาวบ้านเขาได้ฟังด้วย
ใช่ใช่
นะครับชื่อสาและอยู่สามพระยา
สามพระยาหมู่หนึ่ง
สามพระยาหมู่หนึ่งนะครับ
คนนี้รู้จักหมดอะแต่มาถามคนที่มาในงานโรงเรียนนี่นะถ้ามาโรงเรียนคนรู้จักหมดถามชื่อลุงเนี่ยคนรู้จักหมดแหละ
ครับครับลุงสาแลนี่คือมีอาการเจ็บอกใช่ไหม
เจ็บอกเจ็บหัวใจ
เจ็บอกเจ็บหัวใจหมอบอกว่าเป็นโรคอะไรนะ
เป็นโรคหัวใจ
ครับก่อนนอนนี่ก็คือจะมีการเจ็บหรือว่าเจ็บตลอด
มันจะเจ็บช่วงนั้นแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะเจ็บแหละ
เจ็บ
แล้วก็มัน
เจ็บมากไหมคุณลุง
เจ็บมากเจ็บมากเหมือนกันแหละไม่ได้แล้วก็คอมันจะแห้งอ่ะ
คอมันจะแห้งด้วย
คอแห้งเนี่ยมันขึ้นคอแห้งเลย แค่นี้นะแค่นี้มาเจ็บสาแหละมันสาแหละ
อ๋อซาแล้วหลังจากได้ทาน4ไลฟ์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ไปแล้วนี่นะ
จะเตอร์นี่แหละ
<laughs> เดี๋ยว
จะเตอร์นี่แหละ
เตอร์นี่แหละ
ออกรายการได้ว่าก็ลุงจริงนะเนี่ย
ก็อยากจะให้ชาวบ้านเขาได้รับรู้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วคนที่อายุ84นี้ทานแล้วก็ทำให้ดีขึ้นมา
ใช่ใช่
เสริมภูมิดีกว่าไม่เสริมนะลุงเนาะ
ดีนะบางทีลุงก็มาถามว่าคนอย่างนี้มั่งว่าใครเป็นอย่างนี้แล้วลุงจะได้บอกเขาไปมั่ง
ครับ
ลุงจะช่วยบอกให้ถ้าเขาเป็นโรคแบบลุงนะ
ครับ
ลุงก็จะช่วยบอกให้เขา
ครับ
บอกให้เขามั่ง
ครับเกี่ยวกับโรคหัวใจนี่เนาะ ครับครับ
แค่เที่ยง
โอเคงั้นขอบพระคุณคุณลุงสาแลมากนะครับ
ลุงก็ขอบคุณคุณหมอนะ
ครับครับ
ที่ว่าคุณหมอจะเอามาให้ที่โรงเรียนเนี่ย
ครับครับ
มาติดเหรียญกัน
ได้เดี๋ยว
ขอบใจมากคุณหมอ
ครับผม
ขอคุณหมอเจริญเจริญขออายุยืนนานนะจะได้ทำรายการเรื่อยไป
ครับผมขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ระบบภูมิคุ้มกันเป็นพื้นฐานของสุขภาพสมบูรณ์ เพราะระบบภูมิคุ้มกันมีความสัมพันธ์กับทุกระบบของร่างกาย 4ไลฟ์อยากเห็นคนทั้งโลกสุขภาพดี และมีอายุยืน